ดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับในเกม PokemonBlack เวอร์ชัน part ที่ แปด แล้วนะครับผม ซึ่ง นี่ก็ part ที่ แปด แล้วเนาะซึ่ง part ที่แล้วนะครับเราได้ไป เอากระดูกฟอสซิลของโปเกมอนนะครับ เอาคืนให้กับ เจ้าของยิมท่าปกติอ่ะเออ แล้วตอนนี้เราได้มาอยู่ในในเมืองอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันนะ ผมไม่รู้ไม่รู้ชื่อนะ เออ ซึ่งนี่ครับแผนที่ เมืองเนี้ยเออ ซึ่งอย่างแรกเลย ขอสำรวจเมืองก่อนเลยนะเพื่อนเอ๋ย ว้าว นี่คือตัวเมืองสินะ สุดยอดเลย ไอซีฉันเห็นเห็นอะไรวะ โอ้ยเป็นอย่างนี้เลยวะ เอาว่ารอบนี้ผมว่าเราจะเข้าไปยิมก่อนเนาะ อยากสำรวจเล่นๆดูว่าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า วันทูอะไรวันทูวะ โอ้โห นี่วะ ในเมือง เฮ้ย ถามชาวบ้านก่อนเลย มันมีอะไรเนาะ แล้วตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะมีที่สำรวจให้เยอะ เยอะมากเลยครับผม อะไรอ่ะ ร้านอะไรวะ โอ้โห มีคนเข้าแถวเยอะมากเลย สุดยอด และตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ไหนดู อันนี้ก็ยังเป็นที่เดิมเนาะ โอเค ก็ไม่มีอะไรแหละ เออ สำรวจเล่นๆดูทุกคน อยากสำรวจครับ ไม่ใช่อะไรหรอก เฮ้ยตรงนี้ล่ะ อยาก นี่มัน ซอกอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย อะไรอ่ะ เอ้า คืออะไรวะ ทำอะไรอยู่อ่ะ โอ้ อะไรก็ไม่รู้ครับ เหมือนเขาเต้นอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย อะไร ทำไมอ่ะ ซันกลาสทำไมอ่ะ ให้แว่นอะไร แว่นกันแดดอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ ท่าแฝดเหรอ เฮ้ย เจ๋งไปเลย แล้วได้ของดีทุกคน ท่าแฟลชเว้ย ของดีเลยเนี่ยของดีมากเลย เอาไว้ใช้ตอนที่ว่าเราอยู่ในถ้ำ เวลาอยู่ในในที่มืดๆอ่ะทุกคน ที่ไหนอ่ะ ว้าว ที่ไหนก็ไม่รู้ทุกคน มันเป็นบาร์ บาร์อะไรครับ เป็น เป็นบาร์อะไรสักอย่างนั่นแหละ บาร์ที่แบบว่าอยู่ใน ซอกอ่ะ เรียกว่าซอกปะ ไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรนะ มันเป็นที่ลับอ่ะ เออ ง่ายๆดีว่ะ สุดยอดเลย นี่มันบาร์นี่หว่า อ๋อไม่ใช่คาเฟ่ โห คาเฟ่เหรอเป็นร้านบาร์ซะหน่อย มันเป็นร้านคาเฟ่ทุกคน จบละ โอเควันเนี้ยมีอะไรจะให้เปล่าไม่มีหรอ เธออะ ไม่มีเหมือนกันหรอโอเค ร้านอะไรอ่ะเฮ้ยสังเกตมานานละเพิ่งสังเกตนะเมื่อกี้มันคือร้านอะไรวะ มันคืออะไรอ่ะ Battle Company โอเคผมถามชาวบ้านไปเรื่อยเปื่อย เผื่อได้ของครับเลยถาม ที่ไหนวะ สำรวจก่อนเลยไม่ต้องแปลกใจนะทำไม part นี้ไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่ อยากสำรวจเมืองก่อนเลยตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยอะไรอ่ะ เราถามชาวบ้านนี่ เผื่อได้ของ ด็อกเตอร์ welcome ทำไม อะไรอ่ะ มันคืออะไรยัง ยังวะ คืออะไร ฮะเมื่อกี้ผมเลือกอะไรวะ ผมลืมอ่าน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมลืมอ่านมันมันคือทำไมวะ มา ไม่เล่นละ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน อะไรก็ไม่รู้เอาว่าผมค่อยไปหา YouTube เพิ่มเติมดูว่ามีอะไรเอ้ย YouTube หรือว่าแบบใน Google ดูว่ามีอะไรบ้าง ที่เราเปลี่ยนเหรอ ไม่ใช่ อะไรก็ไม่รู้นะทุกคน เอาว่า ผมค่อยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูเอ้าเอ้าทำไม excuse me ทำไม เอ้าทำไม อะไรอีกวะเนี่ย Music Trading เฮียอะไรวะเนี่ยโอ้ วิดีโอเกมทำไม ทำไม Creator อะฮะ เอ้าอะไรวะ ผมงงมากเลยถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะมันคืออะไร Battle ก็ได้ปะ ทำไม คิวดิ ถ้าอะไรชอบท่าอะไรเหรอเออทัดมืดทัดมืด อะไรก็ไม่รู้ทุกคน part นี้แม่งรู้สึกว่า what the fuck เลย เหมือน save ข้อมูลเหรอ What the fuck เลยอ๋อเหมือนเป็นสำนักพิมพ์ป่ะ แป๊บนะ ใช่ป่ะ อะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนเอาว่าผม นี่ดีกว่า อ่านี่คือยิมนี่นะให้ให้ทายใช่ป่ะยิมแน่นอนแบบนี้ เอ้า มันทันป่ะเมื่อกี้อะ แค่ทันป่ะวะว่าไม่ทันแน่เลย ยิมแมลงเหรอ อ๋อ นี่คือยิมแมลงสินะ โอเค เอ้า แล้วเธอแล้ว แล้ว อ้าว โอ้โห แคปไม่ทันอีกแล้วเพื่อนเออ อีกแล้ว อ่ะ ทีมพลาสมา อ่ะ เราเข้าไปในยิมดิ มีอะไรหรือเปล่า เอาทำไม อ๋อ เข้าไม่ได้สินะ ตอนนี้ เพราะว่าเจ้าของยิมเขาอยู่ไปที่ไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าอย่างแรกเลย เราสำรวจเมืองต่อนะ อะไรอะ โอ้ มีท่าเรือกันเหรอ โอเค เข้าใจแล้ว ตรงนี้เป็นท่าเรือสินะ แล้วก็ นี่ก็เป็นท่าเรือเหมือนกัน โอเค อ่ะ ไป ไปต่อครับผมสำรวจตรงนี้ต่อ เออ ทันไหมเนี่ย ไม่รู้ทันหรือเปล่านะทุกคน ทัน โอเค ฮะ ทีมพลาสมา ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น มันชิงโปเกมอนไปเหรอ Take people Pokemon bad บลาบลาไอริสเหรอ เอานี่มันไอริสนี่หว่า ถ้าจำไม่ผิด ไอริส เออ อ่า แก๊งพลาสมามาแล้วครับทุกคน แต่ว่าในภาคนี้ผมรู้สึกได้ ผมสัมผัสได้เลยนะว่า ผมรู้สึกว่าพวกยิม leader ต่างๆเนี่ย เขาเริ่มมีบทบาทมากขึ้นนะ ไม่เหมือนภาคก่อนๆแบบว่า เหมือนแค่แบบว่ามีไม่เฉยๆอะ ไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่อะ แต่ว่าภาคนี้คือ ยิมเจ้าของยิมส่วนใหญ่จะแบบเริ่มมามีบทบาทในเกมมากขึ้น ผมแค่สัมผัสได้จริงๆนะตอนเนี้ย ก็ดีครับผม เป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ดีมากครับ อะไรครับเป็นบอดี้การ์ดเหรอ ทำไม แต่แรกเลย ขอถามชาวบ้านก่อนนะ ฮัลโหล เธอนะ เฮ้ย อย่างแรกเลย ผมขอดูนี่ก่อน เอช เอ็ม อ่ะ ถ้า Flash โอ้ใช้ได้หมดเลยเหรอ โอเคผมยังไม่ให้ใครก่อนเนาะ ก็ว่าตอนเนี้ยยังหายังไม่จำเป็นต้องใช้ท่าแฟลชก่อนครับเพราะว่าต้องให้แบบว่าเจอในถ้ำมืดๆก่อนถึงจะใช้ครับผมท่าแฟลช แฟลชประกายแสงแสงประกายแฟลชอะไรวะน่ะ โอเคเราเดินไปตรงนี้ต่อแล้วกันเนาะอ่าเจอแล้วเจ้าของยิม อ่ะแล้วก็ไปต่อทุกคน แล้วก็นี่แก๊งพลาสมาครับผม ทำไมอ่ะ อย่าบอกว่าไฟนะไฟใช่ปะใช่ไหมบอกฉันมา โอ้โดนประกบหลังด้วย มาเข้ามาเลย พื้นดินนั่นเหรอ ไปเลยวอเตอร์กัน ลอย ไป แล้วก็ใช้ท่าอะไรดีอ่า ไอคัตเตอร์ ใช้ไม่ได้ว่ะ เควสแท็กปะ เควสแท็ก เยียบชิบหายละ อย่างนี้ต้องเปลี่ยนเป็น ไปเลย ตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เลยชื่อไม่ถูกไปดำดิน จบดีใส่เอาไม่ได้เหรอไม่ถ้าคอไป โอเคเรียบร้อย ไม่ ว้าวไปไปดีกว่าทุกคน ไอริส โอเค I join to fight fight you two one you come to อ่ะฮะ เอาว่าหนูว่ามันจะให้เราต้องเราต้องเข้าไปในในในสถานที่แห่งนี้นะ โอ้นี่มัน บอสของแก๊งพลาสมานี่ อ่ะฮะทำไมมันเกิดอะไรขึ้นดากอนใช่เฮ้ยหรือว่าไอริสใน ใน ในภาคนี้มันเป็นเจ้าของยิมมังกรวะ อ่ะฮะ อะไรก็ไม่รู้ทุกคนเหมือนจะบอกว่ามังกรสักอย่างมัน ถ้าใครแปลออกก็บอกผมหน่อยมันมันจะสื่ออะไร ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นนะครับ แต่พอเข้าใจอยู่ว่ามันจะมันจะสื่อถึงอะไร อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ มีหัวเราะด้วยนะครับทุกคน โอเค แต่ผมชอบ sound เกมนี้นะ sound เกมนี้แบบมันดีมากเลย เฮ้ยโปเกมอน โอเค ได้กลับคืนมาแล้ว ซึ่ง sound เอ้ยพูดถึง sound เลย sound ตัวเกมเนี่ยผมว่าดีขึ้นนะ ไม่เหมือนภาคก่อนก่อนอ่ะ เหมือน sound เพลงก็ได้แต่ว่าแบบภาคนี้มันคือดีเลยอ่ะ บรรยากาศเพลงมันดีอ่ะสำหรับผมนะ ในมองผมอ่ะ นี่คือแบบไม่อวยนะ นี่คือในความคิดผมเลย เฮ้ยอะไรอ่ะ item เหรอ ไหนดูซิ โอเครอให้พวกเขาคุยกันเสร็จก่อนแล้วเราค่อยไปเอา item เนาะ บริการเหรอทำไมอ่ะ ได้อะไรอ่ะ ได้เบอร์รี่ด้วย สวย ซียู ว่าไงพี่ชาย เอาไปแล้วเหรอ อ่ะ อะไรเอ่ย smoke ball โอเค มันคือ smoke ball ทุกคน ไป เราขอดูหน้าตามหน่อยสิ Smoke ball หน้าตาไงวะ smoke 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 ball อยู่ไหน smoke ball อยู่ไหน smoke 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 อ่า นี่คือ smoke ball เหรอ ไปเอาว่าเราไปรักษาโปเกมอนเราก่อนดีกว่าทุกคน แล้วก็จะไปจับโปเกมอนตัวหนึ่งนะ ให้ทุกคนลุ้นเอานะครับ เป็นตัวอะไร แค่เห็นหน้าปกคลิปน่าจะรู้นะว่าเป็นตัวอะไรทุกคน ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้แหละ แต่อย่างแรกเลย ขอไปรักษาโปเกมอนก่อน เป็นอะไรที่มันวิเศษจริงๆ ได้เวลารักษา ตุ้ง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  โอเค เออ ผมลืมบอกไปทุกคน ผมเปลี่ยนหูฟังแล้ว ไม่รู้จะมีเสียงช็อตเปล่านะ part ที่แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ว่ามีเสียงช็อตหรืออะไรต่างๆ เนี่ย ผมลองมาเปลี่ยนหูฟังเป็นหูฟังบลูทูธนะทุกคน ไม่รู้เสียงจะเป็นไงบ้างนะ ถ้าเสียงแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่านะ แต่ว่าอย่างแรกเลย part part หน้า เอ้ย ถ้า part หน้าเราจะไปสู้ยิมแมลงนะครับคน แล้วก็ ไอ้เรื่องถามชาวบ้านอ่ะ ผมค่อยไปถามนอกเกมนะ แล้วตอนที่ว่าผม เออเขาเรียกว่าไงวะ ปั๊มโปเกมอนอ่ะ ปั๊มเลเวลโปเกมอนอ่ะ เออ ไปฟาร์มอ่ะ ไปฟาร์มดีกว่า ใช้คำว่าฟาร์มดีกว่า จะจะดีกว่าเยอะ ถ้าปั๊มมันดูแปลกๆอ่ะ ใช้คำว่าฟาร์มดีกว่า ผมค่อยไปเล่นนอกเกมดีกว่าทุกคน มาถึงเล่นแบบว่าถามชาวบ้านนะ โอเค ถามไปก่อน นี่คือรุ่นที่สี่เหรอ ไหนดูซิ ว้าว ทะเลทรายทุกคน ซียู เจอตัวแล้วแต่ โปเกมอนเจอจระเข้ครับทุกคน อะไรก็ไม่รู้ เจอตัวอะไรเอ่ย เฮ้ย ตัวอะไรก็ไม่รู้ ว้าว ไม่จับ ไม่ใช่ตอนนั้นผมไม่จับ ทำงี้ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ ฉันไม่ต้องการตัวนี้ อ่า ตัวนี้แหละ ที่จะจับ ได้เวลาฮีโร่แล้ว ต้องเปลี่ยนตัวก่อนทุกคน เปลี่ยนเป็น ตัวเลเวลน้อยๆก่อน อ่า เอาอะไรวะ เอานกแล้วกัน นกนะ เปลี่ยนเป็นนกก่อนดีกว่า จะจับง่ายกว่า กัดไป ท่านี้ไปแล้วกัน เบาสุดแล้ว โอเค ต่อไปเราก็จับ เอ้า โต เศร้าเลย เฮ้ย มันผมเกิดกดลันเฉยเลย อ่ะคราวนี้เป็นตัวผู้ทุกคน เผลอกดลันจะกดกระเป๋าแล้วก็เอา Monster Ball นะเมื่อกี้ จบแล้วพลาดเฉย ผมต้องใช้ ต้องใช้ซุปเอ้ยไม่ใช่ดิ super potion ให้กับนกก่อน แล้วก็กัดไป การ์ดต่อ โอเค ได้เวลาที่เราต้องใช้ โปเกบอลแล้ว ใช้บอลอะไรดี เกตบอลไป ไปเลย เกตบอล จะติดหรือไม่ติดทุกคน ลุ้นกัน เยี่ยมเลยครับ ได้พรรคพวกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้ว โปเกมอนธาตุไฟครับทุกคน ตัวที่จะมาแทนลิงนะครับ ที่ผมบอกนี่แหละ โอเค เราได้โปเกมอนอย่างที่เราต้องการแล้วครับทุกคนตอนนี้ อย่างแรกเลย รักษาโปเกมอนเหมือนเดิม <laughs> ตาม step เดี๋ยวมีซอกปะไม่มี เฮ้ยเมื่อกี้ผมกลับทางเมื่อกี้ได้นะผมมีวิธีปะหนึ่งเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยมีวิธีอยู่ ถ้าจำไม่ผิดเราต้องไปซอกตรงนี้เว้ย อ่า นี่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 ต้องเข้าไปตรงนี้แล้วก็จะเจอ สถานที่โปเกมอนเซ็นเตอร์นี่ไงเห็นไหมเหมือนที่ผมบอกเลย แล้วก็รักษาโปเกมอนต่อเหมือนเดิมครับตาม step เดิมเลย ไปรักษาโปเกมอนต่อ ได้โปเกมอนตัวใหม่มาหนึ่งตัวแล้ว รู้สึกดีใจ ตึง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  ตึงตึง โอเค ก็เรามาดู ตังเราดีกว่าว่าตังเรามีเท่าไหร่วะดูสิ มีประมาณ แปดพันหกร้อยหกสิบ เยนนะครับผมก็ ถือว่า ไม่แย่ครับผม ก็ เอาว่า part หน้านะครับเราจะไปสู้กับยิมธาตุแมลงนะครับผมก็ part นี้ผมว่าขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะถ้ามีถ้าคลิปนี้มีเสียงแปลกหรือว่าอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนหูฟังบลูทูธแล้วนะ เออก็ไม่มีจะพูดแล้วเนาะก็เอาว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับมันจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย